ให้ทายนะบิลลี่ช่วยมึงไว้แล้วไปลากหัว Bob Olinger ต่อใช่ไหม บิลลี่ไม่ใช่คนฆ่า
Billy didn't kill Bob.
ก็เหี้ยละ บิลลี่ ฝังบ๊อบหลังจาก
Dispatched him right after he shot Deputy Bell.
ที่ยิงเจ้าหน้าที่เบลประทานโทษครับไอ้สัตว์ตอนนั้นบ๊อบยืน
No, sir. Because Bob came right up behind me, angry as hell that Billy had lit out.
อยู่ด้านหลังกูแม่งหัวร้อนจนบิล ลี่ เทียมไม่ติดเลยละ กูก็พูดไปว่า
"Hello, Bob,"
ว่าไงบ๊ อบ
I said.
ข้าว่าแกปล่อยข้าไป ตอนนี้จะดีกว่านะ
"I think you better let me go." And he says,
บ๊อบก็ตอบมาว่า ไม่เว้ยไอ้เหี้ยคืนลูกซองกูมาก่อน
"Don't think so, boy. Not with my shotgun." So we stood there in the middle of the street,
ตอนนั้นเรา สองคนยืนอยู่กลางถนนอันร้อนระอุจ้องตากันเยี่ยงปลากัดจะผสมพันธุ์กัน
eyeball to eyeball.
มันเอาข้าตายแน่ข้าไม่มีทาง
He intended to kill me, and I knew I had no choice but to defend myself.
เลือกอื่นนอกจากที่จะ ฆ่ามันก่อน ตอนนี้ตัวเกมจะเพิ่มระบบตำแหน่งมือเข้ามาในการดวลปืนนะครับ ให้คุณปรับตำแหน่งมือเพื่อเพิ่มความเร็วในการชักปืนของคุณพร้อมกับมองหน้าแม่งในเวลาเดียวกันนะครับ ข้าได้ดับลมมันอย่างยุติธรรม ใครๆก็รู้ดีว่าข้าไม่มีทางเลือก
Choice.